Reaction คนต่อยผีของพี่มาดงซอกกันครับ อยากดูเลยเพราะเป็นพี่มาดงซอกทีไรนี่อยากดูจริงๆ
최근 들 어 서울을 비롯한 전국 곳곳에서 신원을 알 수 없는 괴한들에 의한 살인 사건과 강력 범죄가
เอาละ แนวแบบต่อยโจรไม่เอาแล้วรอต่อยผีแล้วอย่างเงี้ยพี่เอ้ย เตรียมตัวให้พร้อม โอ้ยแล้วมันต่อยแบบมีเศษกระเด็นอ่ะเอ้ย โอ้ยอัดผีให้ยับ เหนือความคาดหมายแล้วอย่างเงี้ยโอ้ เอาแนวแก๊งปราบผีว่ะอย่างเงี้ยโอ้ Holy Night คนต่อยผี8 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ ตัวอย่างเดือดมากนะผู้ชมนี่แค่ teaser แรกจริงๆนะน่าจะมีปล่อยเขาน่าจะปล่อยตัวอย่างเต็มมาอีกหรือเปล่านะโอ้โห ล่าสุดต่อยโจรเคยต่อยซอมบี้ก็มาแล้วรอบนี้ต่อยผีเลยน่าดูมากท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ